จานรองด้วย ดอกกะหล่ำ มาดูหน้าเขา สวัสดีค่ะ จานรองด้วย ดอกกะหล่ำ สวัสดีค่ะ เรามาทานป่นปลานิลนะคะ กับส้มผักค่ะ ส้มผักนะ มาทานข้าวกันค่ะ ทานข้าวค่ะ เขาไม่อยากจะออกกล้องเยอะ เขาว่า เราก็ออกคนเดียวก็ได้เนาะค่ะ ทานเป็นข้นๆ ค่ะ ทานเป็นข้นๆ ก็จะได้กินเนื้อปลาเยอะๆ ค่ะ อร่อย มาดูหน้าเขา สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ให้เขากลมกล่อมหน่อยค่ะ มาทานพอดีกับปากเรา ทานแบบไหนก็ปรุงอย่างนั้นเลยค่ะ ค่ะ มันจะอร่อยมากค่ะ ส้มผักก็อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาทานป่นปลานิลนะคะ กับส้มผักค่ะ ส้มผักนะ มาทานข้าวกันค่ะ ทานข้าวค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาทานป่นปลานิลนะคะ กับส้มผักค่ะ ส้มผักนะ มาทานข้าวกันค่ะ ทานข้าวค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ให้เขากลมกล่อมหน่อยค่ะ มาทานพอดีกับปากเรา ทานแบบไหนก็ปรุงอย่างนั้นเลยค่ะ ค่ะ มันจะอร่อยมากค่ะ ส้มผักก็อร่อยค่ะ ป่นเข้ากันมากค่ะ มาดูหน้าเขา สวัสดีครับ คุณสา ค่ะ มาทานต่อค่ะ ทานต่อ ต้มปลาใส่ปลาร้า แล้วก็เอามาแยกส่วน แล้วก็ตำใส่พริกใส่หอมนะคะ ค่ะ ใส่ครับ คุณสา ค่ะ มาทานต่อค่ะ ทานต่อ กินไปเรื่อยๆ ค่ะ มาค่ะ กินได้ทุกคาบเลยค่ะ ป่นปลานิลนะคะ ค่ะ จะเอาปลาดุก เขาไม่อยากจะออกกล้องเยอะ เขาว่า เราก็ออกคนเดียวก็ได้เนาะค่ะ จานรองด้วย ดอกกะหล่ำคุณสา ค่ะ มาทานต่อค่ะ ทานต่อ เข้ากันมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เข้ากันมากค่ะ จกข้าวมาแล้วก็มากินส้มผักกันเป็นคำแรก อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ มาเลยนะคะ มาดูหน้าเขา สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยๆค่ะ มาค่ะ กินป่นก็ต้องกินส้มผักด้วย ผักสะเดาเราก็ลวกค่ะ ลวกใหม่ๆค่ะ อร่อยมากค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เข้ากันมากค่ะ จกข้าวมาแล้วก็มากินส้มผักกันเป็นคำแรก อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ มาเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็กินไม่หมดค่ะ ก็กินก่อน ก็กินด้วยกันสองคนค่ะเพื่อนๆค่ะ อีกคนนึงเขาไม่อยากจะออกกล้องค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เข้ากันมากค่ะ จกข้าวมาแล้วก็มากินส้มผักกันเป็นคำแรก อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ มาเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสา นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ส้มผักอร่อยค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็กินไม่หมดค่ะ ก็กินก่อน ก็กินด้วยกันสองคนค่ะเพื่อนๆค่ะ อีกคนนึงเขาไม่อยากจะออกกล้องค่ะ ป่นเข้ากันมากค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ให้เขากลมกล่อมหน่อยค่ะ มาทานพอดีกับปากเราทานแบบไหนก็ปรุงอย่างนั้นเลยค่ะ ค่ะ มันจะอร่อยมากค่ะ ส้มผักก็อร่อยค่ะ ป่นเข้ากันมากค่ะ ทานเป็นข้นๆค่ะ ทานเป็นข้นๆก็จะได้กินเนื้อปลาเยอะๆค่ะ อร่อย ทานเป็นข้นๆค่ะ ทานเป็นข้นๆก็จะได้กินเนื้อปลาเยอะๆค่ะ อร่อย กินป่นก็ต้องกินส้มผักด้วย ผักสะเดาเราก็ลวกค่ะ ลวกใหม่ๆค่ะ อร่อยมากค่ะ กินได้ทุกคาบเลยค่ะ ป่นปลานิลนะคะ ค่ะ จะเอาปลาดุกอย่างนี้แหละค่ะ ป่นปลาค่ะ หรือเรียกอีกอย่างก็คือน้ำพริกปลานิลนะคะ ค่ะ ก็บ้านเราอีสาน อีสานก็เรียกป่นปลานิลนะคะ กับส้มผัก โอ้ย ค่ะ คุณสา นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ พริกใส่หอมแล้วก็ เอาน้ำปลาร้าลงเอาต้นหอมผักชีลงก็ปรุงรสด้วยผงนัวแล้วก็น้ำปลานะคะน้ำปลาก็ได้ แล้วก็มีคนยื่นมือเข้ามาหยิบส้มผักด้วยค่ะ ก็มาทานด้วยกันค่ะทานด้วยกันสองคนค่ะ กับคุณสา ค่ะ มาทานต่อค่ะทานต่อ ค่ะค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ นี่ค่ะส้มผักอร่อยค่ะ จานรองด้วย ดอกกระหล่ำเขาไม่อยากจะออกกล้องเยอะเขาว่า เราก็ออกคนเดียวก็ได้เนาะค่ะ ทานเป็น ข้นๆค่ะทานเป็นข้นๆก็จะได้ กินเนื้อปลาเยอะๆค่ะอร่อย จานรองด้วย ดอกกระหล่ำก็ลวก ให้เขานิ่มหน่อยนะคะมาทานก็อร่อยดีค่ะ ค่ะทานดี อร่อย กินไปเรื่อยๆค่ะมาค่ะ มาดูหน้าเขา สวัสดีค่ะหรือปลาอะไรก็ได้ค่ะได้หมดค่ะทำเป็นน้ำพริกนะคะถ้าคุณภาษาภาคกลางเขาก็เรียกน้ำพริกค่ะค่ะนี่ค่ะสะเดาคำใหญ่ๆเลยค่ะกินได้ทุกคาบเลยค่ะป่นปลานิลนะคะค่ะจะเอาปลาดุกคุณสา ค่ะ มาทานต่อค่ะทานต่อ เขาไม่อยากจะออกกล้องเยอะเขาว่า เราก็ออกคนเดียวก็ได้เนาะค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ส้มผักอร่อยค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เข้ากันมากค่ะ จกข้าวมาแล้วก็มากินส้มผักกันเป็นคำแรก อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ มาเลยนะคะ หรือปลาอะไรก็ได้ค่ะ ได้หมดค่ะ ทำเป็นน้ำพริกนะคะ ถ้าคุณภาษาภาคกลางเขาก็เรียกน้ำพริกค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ สะเดาคำใหญ่ๆเลย อร่อยมากค่ะ สะเดาก็อร่อย ไม่ขมมาก ทานกับ หรือปลาอะไรก็ได้ค่ะ ได้หมดค่ะ ทำเป็นน้ำพริกนะคะ ถ้าคุณภาษาภาคกลางเขาก็เรียกน้ำพริกค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ สะเดาคำใหญ่ๆเลย พริกใส่หอมแล้วก็เอาน้ำปลาร้าลง เอาต้นหอมผักชีลง ก็ปรุงรสด้วยผงนัวแล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็ให้เขากลมกล่อมหน่อยค่ะ มาทานพอดีกับปากเราทานแบบไหนก็ปรุงอย่างนั้นเลยค่ะ ค่ะ มันจะอร่อยมากค่ะ ส้มผักก็อร่อยค่ะ กินไปเรื่อยๆค่ะ มาค่ะ อย่างนี้แหละค่ะ ป่นปลาค่ะ หรือเรียกอีกอย่างก็คือน้ำพริกปลานิลนะคะ ค่ะ ก็บ้านเราอีสาน อีสานก็เรียกป่นปลานิลนะคะ กับส้มผัก โอ้ย แล้ว